ใช้กฎแห่งกรรมทำให้ลูกฉลาดขึ้น สังเกตดูไหมเวลาที่เราสอนลูกทีไรเนี่ยถ้าสอนด้วยคำพูดลูกจะไม่ฟังแต่ถ้าสอนด้วยกฎแห่งกรรมจำจนวันตายผมขอยกตัวอย่างในบ้านกฎแห่งกรรมที่บ้านผมทำแบบนี้ผมเคยบอกลูกว่าเฮ้ยน้องทามพยายามอย่าวิ่งเนาะเพราะว่าป๊าป๊าเป็นห่วงกลัวว่าลูกจะล้มในบ้านแล้วหลังจากนั้นล้มจริงร้องไห้จริง หัวเข่าโนจริงแล้วหลังจากนั้นปุ๊บผมเข้าไปผมไม่เคยพูดเลยนะคำว่าเห็นไหมป๊าบอกแล้วผมไม่เคยพูดเลยนะเพราะผมรู้ว่ายิ่งทำแบบนี้ความรักของเรากับลูกมันจะยิ่งห่างกันผมเข้าไปบอกว่าไม่เป็นไรนะล้มเป็นเรื่องปกติต่อให้ผมพูดคำนี้นะครับ ลูกผมหลังจากนั้นไม่เคยวิ่งเลยครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสอนด้วยคำพูดเนี่ยเด็กไม่มีวันฟังครับรอให้เขาเจอกับตัวเลยกฎแห่งกรรมทำงานเมื่อไหร่ครับลูกคุณจะเข้าใจนะครับคุณแค่อยู่ข้างลูกและรักเขาตลอดไปก็พอนะครับแล้วไม่จำเป็นต้องไปบอกว่าเฮ้ยพ่อบอกแล้วแม่บอกแล้วป๊าบอกแล้วไม่ต้องครับเด็กเขาฉลาดเขารู้ว่าอ๋อวิ่งแล้วล้มงั้นครั้งหน้าฉันจะไม่วิ่งแล้วนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับใครคิดว่าไอเดียนี้เจ๋งนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูใครคิดว่าอยากจะให้ข้อความนี้ถึงลูกหลานคนไทยมากๆนะครับให้แชร์คลิปนี้ออกไปนะครับแล้วผมบอกเลยว่าคลิปนี้จะช่วยเปลี่ยนนะครับวิธีการสอนนะครับแล้วทำให้ลูกคุณเนี่ยเข้าใจในบางเรื่องง่ายขึ้นโดยที่คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเปลืองน้ำลายแม้แต่เพียงหยดเดียวแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook ไอ จี TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวันแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ